ข้ามอะไรครับ เออน้ำหนักเกินนะ โอ้ เอาได้น้อยได้ไหม
น้ำท่วมประเทศลาวหนัก ประชาชนหนีตายเอาตัวรอด ล่าสุดไร้วี่แววกู้ภัยและคนไทยยื่นมือเข้ามาช่วย สบายดีสบายดีครับ กล่าวทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับ บ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กสิพาไปเบิ่งเนาะภัยน้ำท่วมที่รุนแรงกว่าทุกปีเนาะครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศลาวเนาะก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้ เอาเนาะครับพี่น้องว่าคลิปจะเป็นจะไรเนาะว่าคลิปจะมีเนื้อหาจะไรพร้อมแล้วเอาไปหับไปชมวิดีโอกันก่อนแล้วจึงมาสรุปมาแสดงความคิดเห็นกันตื่มอีกเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้ครับ Let's go.
เบิ่งสภาพเมืองคอบ เบิ่งเฮือนซานบ้านซ่องพ่อแม่ประชาชนพู้น แต่ว่าบ่มีไผอยู่เฮือนอยู่ซานจักคนละนี่นะ มีปางเฮือนซานไปเบิดละ
เอ้ยน้ำท่วมบ้านแท่นเด้อ นี่เฮือนเฮือนเสียสวนเนี่ย เบิ่งดูนี่ เออ เฮือน สวนเด้อนี่เด้อ กะเกียมไปแล้วเนี่ยโอ้ยเข้าฮอดพี่แล้วดิ เบิ่งดู เออ อ่านี่วัดบ้านแท่นนี่ ใต้กำแพงวัด นั่นพูดพูด
น้ำท่วมบ้านแทนแล้วพี่น้อง
ยิ้มสกองเลยวะ
ไปเมียนรถให้กันเนอะ ไปเมียนรถอยู่งานเข้านั่นก็
โหดร้ายที่สุด
มันใหญ่อย่าไปเลย เอาออกบ่หมดเลย หยัง ไปแอกับบ่เรือแล้วแหละสนะ
บ่ได้ฟังได้เอ้ยนี่
ยกได้
ไปในเครื่องเสาปูอยู่หั่นนี่
เราบ่เฮ็ดเรานำขึ้นได้เลยแม่นไปหรือ
เราไปแล้วไปพร้อมพวกคอยเนี่ย
คนบ่คนบ่ยังบ่ทันเขาเขาซ้ำนี่นึงได้
ยังไงเดี๋ยวมันฮอดอ่ะของร่มมันน่ะเต็มแล้ว
นี่คนยังบ่ได้เอายังบ่ได้หรอก มันไว้เด้
ออกแล้ว
ผู้เด้อกับเมื่อยแน่เนาะพาเขาคนเฮือนนั่นแล้วแล้วจังมาคนเฮือนนี่นะ
อืมอืมงูโอ้
ฮอดช่องลมมันก็ช่องไม่ปลาย
ทวิตก็นบอันนำป้าไหลลาก ยังถ่ายเฟซจะลงเฟซไทยถ่ายเฟซ วัดนั่นวัดก็บ่ฮู้ยังแล้ว ไผโทษ
นี่นี่เนาะ เฮ็ดแล้วมูอย่างนี้เนาะ
แสงสว่างกัน
แหน่เครื่องเสาก็อยู่หั่นนี่ไล่ไปแล้วเด้
อ้ายเบิ่งน้ำท่วมเมืองขอบปีนี้ถือว่าหนักหน่วงที่สุด ท่วมบ้านท่วมเรือน บ่อนที่อยู่ต่ำก็เห็นแต่หลังคานิดเดียวบางเรือนบางหลังก็ถือว่าไหลล่องน้ำไปหมดเลย บ่มีหยังเหลือเอาหยังบ่ทันหยัง ฝนตกหลายมื้อแต่ว่ามามื้อนี้หนักที่สุดแล้วน้ำก็มาไวที่สุด ท่วมหลายกว่าทุกๆปีผ่านมา แล้วก็เป็น ปีทำอิฐ ตั้งแต่เกิดมา แสดงว่าปีนี้ใหญ่ที่สุด ตอนนั้นในปี สองพันสิบสาม นี่ที่ว่า ท่วมใหญ่อยู่แต่บ่ใหญ่เท่าปีนี้ เบิ่ง ห้องการหลายห้องการท่วมหมด บ้านพักเรือนพัก มันแปลวน้ำหมดเลย บางคนอพยพเครื่องของ ทันใด ได้ก็เอาอันนั้น บางคนก็ได้แต่ เสื้อติดเนื้อผ้าติดคิงไป เด้อ โหมาจุด มีเหือใจกลางของเหือ แก้วน้ำหมด
ยังยัง ยังคาอยู่พุ่นอยู่เดี๋ยวไปกินข้าวนิดนึงเลยสิไปหักเอาเพิ่น มาได้มาได้แต่ผู้ชายหมดแล้วครับหมดแล้วครับจักมา เออเออเจ้านี้ไปตึ้ง
เบิ่งตลาดมันขอบ แก้วน้ำหมดเลย ฝนก็ยังบ่เซา ตกมาเรื่อยๆน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆบ่รู้ว่ามื้อนี้มันสิลงหรือบ่ บ่สร้างกลับบ้านไปทางหน้าบ่ได้ไปทางหลังบ่ได้อยู่แต่เลียบตีนภู เท่านั้นมันบ่ท่วม
สัญญาณก็บ่มีเลยครับ
อืม โอ้น้ำท่วมเมืองขอบเด้อนะ เอาอักเป็นอะไรเอาอัก <laughs> ไปได้บ่ไปพุ่นน่ะ ตายนะบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง กูมาอยู่เมืองคอบนี่สามสิบกว่าปีแล้วบ่เห็นได้น้ำท่วมแบบนี้ แต่ว่ามื้อนี้เป็นหยัง โอ้ยตายกู บ่เห็นบ้านบ่เห็นเมืองหมดจะนี่ เครื่องของท่วมหมด ไปได้บ่
ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้อ่ะ เอ้า ก็ว่าเราว่าไปบ่ได้ดู นำทางเฮามันแป้วนะว่าหายกว่านี้ ตายกูโอ้ยตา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 ย นี่ไปมันก็อยากไปฮอดเฮือนโอ้แต่ว่าเม็ดอะไรจะไปฮอดพุ่น
อ่าตอนมันท่วมหน่อยนะคนเครื่องนี้แล้วก็แล้ว
เราว่าไปบ่ได้ดู
ปะแต่เฮือน ทหารก็บ่เห็นมาช่วยมาก้มยัง
มัน น้ำอยู่นี่เด้อยู่อันบ้านเกิ้งนี่นะเข้ามาแล้วมันน้ำเต็มหมด อัน
มาบ่ได้อ่ะ
มาฮอดจุดซุ่มนี่เลยนะ
มันทาง
น้ำท่วมมันเออ
ทางรถหั่นละ
เออ
ห่วยนั่นหั่นละ
หมดบ้านหมดเมืองบ่มีบ่อนอยู่แล้วมื้อนี้นะ จักจะกินข้าวกินน้ำซะได้นี่ ตาย ออกไปเฮือนก็บ่ได้นี่ มาได้
เออได้ ได้อยู่ นี่มันได้อยู่แค่นี้ บ่นอนค่อยเพียงนี้ล่ะ
เฮือนเจ้านะ
เออพันได้เครื่องนอนวันได้ได้แต่เครื่องนุ่งน้อยนึงเพราะว่าไปช่วยเขาหังลองลุ่มเรามา
อ๋อ นั่นแหละไปแล้วนั่นโอ้
มาเรามาพี่เราท่วมนี่รัดนี่แล้วอ่ะ
เอารถไปช่วยเขาไอเอไปแล้วพ่อไปมันนึงเอารถจักรไปแล้วว่ากลับมาแล้วว่าเป็นอันนี้
อ้ายฮู้จักเลยทำอิฐคนเครื่องใช้รถไฟก็แล้ว
ช่วยเข้า เราบ่คือตอนนี้
มันทันคุณก็บ่คิดว่ามันอีมาหลายกันนี่แหละ
ฮะ เออมาแล้วมารัดทีเดียว
อ้าวบ่คิดว่าว่าสิ
ปกติมันมาบ่ฮอด
ก็บิดเลี้ยวซื่อๆนำปลิบปลิบมาแล้ว
แต่ละปีมันฮอดแต่แถวลุ่มมันซื่อ
แม่น
โอ
อันบอนอัน้
ปีนี้ถือว่าเฮงกว่าหมู่เลย
เฮือนจันยาน่ะเนาะ
สำนักงานองค์การกระท่วมหมด เอาหยุดแล้วบัดนี้เนาะ ขึ้นแล้ว ลงเยอะ
บ่ทันลงเทื่อ
บ่ลงแต่แหละอืม
อ่า
ลงแต่โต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 
เพียงหัวเข้าแล้วนำเนาะ อัดไว้ ไอ้กลาเนาะ สั่งขี้ทรายมาที่พื้นเนาะ ซ้ำกับสั่งขี้ทรายมา มาเทเออมาอัด ทาง <laughs> มีคนมีคนไล่มา นี่โอน เขาอ้ามันเดชนะ โอ้ย ตัวมันเหรอ กระดานเลยไล่เลยพี่ <laughs> พร้อมให้มันเลยเนาะ พี่น้อง เขาเงินอ้ากับนำเขามันเลย เขานั่งงานมันเนาะ ลองเลยแม่พี่ ลองเลยเลย เขานั่งงานเลยเนาะ บันแทนเด้อบันแทนเด้อ โอ้ลองมักเด้งได้ <laughs> ลองลงเลยแม่ <laughs> ลองไปเลี้ยวลงลุ่มเลยบ่ <laughs> ลองเบ่งจนใดเด้อ เออเอาลิงแม่ลิงแม่เอา โอ้เฮียงหัวเข้าเนาะ พี่ชายก็ย่องซ่องเป้าแล้วเนาะอีรถนี้แล้ว ตอนจะแก้เอา ปลากันท่วมเป้าดีซ่องนี่เราก็แม่น
กินเราอยู่แต่คนว่า คือเชื้อผมรวมเชื้อ
ท่วมแล้วมึงใส่มาช่วงมึงเข้าแหละมึงรู้
หาไปใหญ่งัวอยู่ไปใหญ่งัวอยู่
เออ
โทรมาแล้ว
คือมันใส่กระบัง
แม่ท่วม
นะใส่กระโบกไม่สบายยัง กระโบกไง
บ่มันยังไม่ซื้อเนาะ นำเขากับปันบ่ว่าบ่เนาะ
ผมปืนเอาไว้เพิ่งเหมือนไหมน่ะ บ่บ่ให้มันเปียกเอาดังไฟที่เอ้ยมื้อนี่หว่า
ต้น
เออทำทำไม
ตันหันแล้วก็อันนี้เขา
แม่เบิ่งอีติ๊ก
ต้นปีน้ำตั้น
ขึ้นสู่นี่ขึ้นสู่แล้วก็
ไม่ไล่มาอีกหรอ อ๋อท่วมเพียงหัวเข่าเหรอ เขาขี้ใส่ช่องเปา แม่นลอยไหม ลอยไหม
ฉันแม่เขาลอยมันไม่ลอย อันนี้แม่บ่ให้ลอย คนก็บ่ลอย
แถวอัน แถวหอมก่อนแท่นนี่เนาะ เพียงหัวเข่าเหรอ เออลืมเอาแห่มา ลืมเอาแห่มาคว้างคนเนี่ย เอาแห่มาคว้างป้าเนี่ยก็แห้งคน ลังเนี่ยนี่นักเนาะ นำมาพอดีเป็นสี่แยก หมดเลย <laughs> ขี้ไส้นะ โอ้แถวนี้แม่นแต่ขี้ไส้เด้แถวนี้ แม่นน่ะมีมีอันนั่นน่ะนะ นะเนาะแถวนี้โอ้แห้งอ่ะนะเลย น้ำมาตัวนี้นี่แห้งเนาะ อ๋อบนนี้คือลึกใช่ปะ แถวทึ่งเนาะแถวก่อน ก่อนแทนทึ่งนะ แถวก่อนแทนแถววัด มันคนหลายๆคน คนหลายๆมันแถววัด แถววัดบ้านแทนเนาะ นี่ลงหอม มาบนนี้เนาะไล่ก็เพิ่นนำ คนอยู่แถวอัน